สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ เช้านี้ สิบโมงครึ่งนะคะ อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบ องศานะคะ อืม หลายวันแล้วที่ไม่เจอแดด วันนี้ก็แดดออกนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานไม่มีแดด แต่ว่าลมแรงมากค่ะ สองวันสองคืนลมแรงมากนะคะ วันนี้ก็จะออกมาทำสวนนิดหน่อยค่ะ จะปลูกต้น เอ่อ บลูเบอร์รี่นะคะ สี่ต้นนะคะ วันนี้ปลูกตรงที่มันว่างๆตรงนี้แหละค่ะ เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีขี้วัว แล้วก็จะขุดดินตรงเนี้ยออกมานะคะ ก็จะปลูกสี่ต้นใส่เนี้ย จะปลูกใส่กระถางค่ะ บลูเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ ซื้อมาแล้ว สี่ต้นไม่แพงนะคะ ต้นละเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดเยน ประมาณร้อยกว่าบาทค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาสี่ต้น เขาบอกว่าไอเนี่ยปลูกต้นเดียวไม่เป็นลูกนะคะ ต้องปลูกคู่ มันจะมีต้น เอ ต้น บี อะไรประมาณนี้นะคะ เขาว่าอย่างนั้นก็เลยซื้อมาสี่ต้นเนี่ยค่ะ มันเริ่มแตกตามมาแล้ว เดือนเจ็ดเดือนแปดน่าจะได้กินนะคะ นี่ค่ะ จะลองปลูกดู แต่จะปลูกใส่กระถางนะคะ อ่า มีของเล่นมาโชว์ค่ะ ซื้อของมาไม่ได้ซื้อครั้งเดียวนะคะ ซื้อนู่นซื้อนี่ไว้หลายครั้ง แล้วก็เก็บไว้ นี่ค่ะ มีหลากหลายนะคะ เมื่อวานได้นี่มา <laughs> อันเล็กน่ารักดี เวลามือเราเข้าไม่ถึงนะคะ ก็จะใช้อันนี้แหละ อันเล็กน่ารักดี ได้เลื่อยมาด้วย เลื่อยนะคะ เอามาใช้เวลาเราเลื่อยกิ่งที่มันใหญ่ๆ หรือกิ่งที่มันแข็งๆที่เราตัดไม่ได้นั่นแหละค่ะ ที่เราตัดไม่ได้นะคะ ใช้กรรไกรตัดไม่ได้ที่มันแข็งๆ อันนี้ สองพัน เยนนะคะ สองพัน เยน สี่ร้อยกว่าบาท ห้าร้อยได้อะ ปุ๋ยน้ำค่ะ ปุ๋ยน้ำของไฮโปเน็กนะคะเนี่ย ไฮโปเน็ก ปุ๋ยน้ำ น้ำถังหนึ่งก็ฝาหนึ่งหรือสองฝาก็ได้ค่ะ ถังสี่ลิตร แปดลิตรนั่นนะคะ อันนี้มีติดบ้านไว้ประจำ อันนี้ซื้อมาใหม่ค่ะ อันนี้ก็ห้าร้อยเยน อันนี้ไดโซนะคะ เนี่ย เอาไว้หนีบต้นมงต้นไม้ต้นกุหลาบนะคะ กิ่งใหญ่ๆแข็งๆ เอาไว้หนีบ เห็นมันน่ารักดีก็เลยซื้อมาค่ะ มีอยู่สิบอันนะคะ ที่ตัดลวดค่ะ อันเล็ก อันนี้เป็นลวดนะคะ ลวดหรืออะไรที่ เอ่อ นึก พอจะนึกภาพออกไหมคะ อันนี้เขาไว้ทำสวนนะคะ หนูจะเอามามัดกิ่งกุหลาบหรือว่ามัดอะไรรั้วของเรานะคะ เอ่อ มันเหมือนสายทีวีสมัยก่อน สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเมื่อก่อนในบ้านนอกเราอะ ที่มันเสียบข้างหลังทีวีนะคะ นี่ค่ะ เหมือนอันเดียวกันนะคะ ข้างในมันเป็นลวดค่ะ สองร้อย เมตรนะคะ เขาเขียนไว้ อันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน เยนนะคะ ก็ไม่ถึง สามร้อย นะคะ อันเนี้ย <laughs> นี่ก็เหมือนกันค่ะ ซื้อมา ที่ไหนก็มีขายนะอันเนี้ย อันนี้มีอยู่ร้อยเส้นนะคะ ข้างในแบบสั้นค่ะ นี่ เอาไว้มัดกิ่งกุหลาบกับลวดนะคะ มันไม่ละลายง่ายหรอกค่ะ คงน่าจะอยู่ได้หลายปีอยู่หรอก เพราะมันเป็นพลาสติกใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ซื้อมาไว้ค่ะ เผื่อที่ใช้แค่นั้นแหละ อันนี้ยาค่ะ ยาโรยฆ่าหนอนฆ่าแมลงในดินนะคะ ออรูโตรักกุนะคะ อันนี้สามกิโลค่ะ สามกิโล อืม น่าจะตกเกือบประมาณหกร้อยได้นะคะ ห้าร้อยกว่าบาทได้มั้งคะ คิดว่านะคะเนี่ย คิดว่า อันนี้ก็ฉีดน้ำซื้อจากได ไดโซค่ะ สามร้อยเยน เกือบหนึ่งร้อยบาท ตีซะหนึ่งร้อยก็ได้ ลิตรครึ่งนะคะ <laughs> ซื้อมาไว้ อันนี้ก็ไดโซเหมือนกันค่ะ เบอร์สิบ สองร้อยเยน ซื้อๆมารวมๆกันไว้นะคะ บางทีเรายังไม่ได้ปลูกเราก็เก็บไปก่อนเนี่ย หนูจะเอามาลงตรงนี้นะคะเนี่ย ตั้งไว้สีกระถาง ส่วนอันนี้เป็นเสาค่ะ ร้อยห้าสิบเมตร มัดหนึ่งมันมีห้าต้น ซื้อมาสองมัดค่ะ ร้อยห้าสิบเมตร อันนี้ของที่ได้มาซื้อมารวมๆกันไว้นะคะ นะ วันนี้ไม่ได้ใช้วันหน้าก็ต้องใช้ค่ะ แต่กระถางเนี่ยจะใช้วันนี้แหละค่ะ นี่ยานะคะ ฆ่าหนอนฆ่าแมลง ปีนึงก็โอเคอยู่ได้แล้วค่ะเนี่ย โรยทุกครั้งนะคะที่หนูมีการขุดดินปลูกนะคะ โรยทุกครั้งเนี่ย อันเดียวกันนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ออรูโตรักเหมือนกันค่ะเนี่ย ฆ่าหนอนฆ่าแมลงฆ่าเพี้ยไฟอะไรที่มันอยู่ในดินนั่นแหละค่ะ ที่ยังไม่ฟักตัว แต่แต่ไส้เดือนไม่ได้เขียนไว้นะคะ ไส้เดือนน่าจะรอด หนูจะเนี่ยจะขุดดินออกแล้วเอาไอ้นี่ตั้งลงไป <laughs> สี่อันแบบนี้นะคะ เวลานั้นเราจะได้ย้ายง่ายค่ะ ถ้ามันต้นมันโตมันใหญ่ เราก็ย้ายออกไปปลูกที่อื่นได้ เนี่ย เดี๋ยวตั้งแบบนี้ให้ดูนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ นี่อยากทำแบบนี้ประมาณนี้นะคะ สี่ต้นสี่กระถาง พอดีเป๊ะเลยค่ะเนี่ย <laughs> กระถางเบอร์สิบ เวลามันใหญ่มันโตนะคะ มันขึ้นไปโน่นนะ สมมติเรากลัวหนอนกลัวแมลง มันไม่ค่อยมีหนอนขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะว่ากุหลาบเราก็ฉีดยาอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ฉีดมาหามันอยู่แล้วใช่ไหมคะ หนอนแมลงไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น แล้วมันไม่ใช่ต้นที่จะมีหนอนมีแมลงมากินนะนะคะ อาจจะมีเพี้ยบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ ไม่กลัว ถ้ามันใหญ่มันโตเกินไปเราก็ตัดค่ะ ตัดให้มันเล็กลงนะคะ อยากให้มันอยู่ที่ประมาณเม็ดกว่าๆ เราตัดได้ อย่าไปกังวลว่า โอ้ยมันจะใหญ่ มันจะเข้าไปในบ้าน ไม่ต้องกังวลค่ะ มันมีกระจกมีมุ้งลวดอยู่แล้ว ไม่กังวลขนาดนั้น เดี๋ยวเราตัดแต่งกิ่งได้ ต้นกุหลาบใหญ่ยาวเรายังจัดการได้เลย โอ้แดดดี ชอบมากเลยค่ะไอ้ดอกสีเหลืองเนี่ย เอามาปลูกครั้งเดียวนะคะ นอกนั้นก็หัวกระเด็นไปตรงนู้นตรงนี้ก็ นี่ค่ะ เกิดเองทุกปีนะคะ ปล่อยมัน เวลาโรยปุ๋ยหนูก็โรยแถวนี้ละสนามหญ้าดอกไม้โรยหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เมื่อวานปุ๋ยก็ได้มานะคะ ปุ๋ยก็ได้ขี้วัวก็ได้ นี่สวยวันสวยคืนมาก ช่วงนี้อากาศดีนางชอบค่ะ บานนานอยู่ทนมากนะคะเนี่ย บานนานอยู่ทน เนี่ย สีเหลืองเนี่ย ดอกตุมๆเพียบเลยนะคะ ถ้าดอกไหนมันร่วงก็เด็ดทิ้งก็ได้ค่ะ ถ้าขยันนะคะ เนี่ย เด็ดแบบนี้ทิ้งนะคะเนี่ย เนี่ย หนูเด็ดประจำนะคะ จะไม่ให้มี เด็ดประจำถ้ามาเจอก็เด็ดทิ้ง นี่ค่ะ ชอบ ดอกยูริออฟเดซี่นะคะ ชอบมากเลย เนี่ย แหมเข้าท่าค่ะ อันนี้ถ้ามีแดดนางจะบานนะคะ ถ้าไม่มีแดดนางจะไม่บาน กุหลาบก็แตกใบแตกตายาวมากค่ะ พึบพับเลยนะคะ ตอนนี้ ส่วนจะติดดอกทุกตาหรือเปล่านั้นไม่ไม่แน่ใจนะคะ ปล่อยไปค่ะ เดี๋ยวช่วงเดือนสี่ค่ะ มีกิ่งตาบอดเราค่อยเด็ดทิ้งนะคะ เนี่ย โตไวมาก โตไวมากค่ะ ก็ยังหนาวอยู่นะคะ มีก็มีลมแรงอยู่นะคะวันนี้ แต่อย่างน้อยก็มีแดด เราขยับตัวทำนู่นทำนี่เดี๋ยวก็อุ่นค่ะ นี่ดอกสีขาวพวกนี้เห็นไหมคะ หนูปลูกต้นเล็กๆ เริ่มโตแล้วนะเนี่ย เดซี่ค่ะ เดซี่ เดซี่นี่มีหลายสายพันธุ์นะคะ เดซี่ เหมาะกับกุหลาบมากค่ะ เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็เกิดเองทุกปีนะคะ เป็นหัวหัวเนี่ย ปลูกแล้วปลูกเลยค่ะ ขึ้นเองทุกปีไม่ต้องปลูกซ้ำบ่อยๆ มีสีขาวกับสีม่วงค่ะเนี่ย เริ่มออกดอกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวก็เยอะค่ะ แถวนี้ใช่หมดค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็ติดดอก ไม่ต้องเสียเงินซื้อบ่อยค่ะ ปลูกแล้วปลูกเลย อันนี้เกิดเองโดยธรรมชาตินะคะ ก็ปล่อยมันค่ะ นี่อันนี้ผักชีนะคะ จะเอาเมล็ดมัน ใหญ่ยาวเอาเสาปักไว้แล้วค่ะเนี่ย อันนี้ <laughs> ขี้วัวค่ะ ซื้อมาเมื่อวาน อีกถุงหนึ่งเดี๋ยว เดือนหน้านี้จะไปเอากุหลาบนะคะ มาลงตรงนี้สักสี่ต้นหรือห้าต้นน่าจะได้ค่ะ ก็เลยซื้อขี้วัวมาเตรียมไว้ เพราะต้องขุดดินแล้วขี้วัวโรยยาโรยนะคะ เห็นกิ่งกระโดงไวๆอยู่นะคะ อันหนึ่ง แตกตาทุกต้นนะคะ ตอนนี้ แตกตาทุกต้น เรียบร้อยดี อันนี้ก็บลูเบอรี่นะคะ สองต้น แต่อันนี้ทำไมยังไม่แตกเลยเนี่ย แต่อันนั้นน่ะติดแล้ว ติดแล้วนะคะ แถวนี้อยากให้เป็นกุหลาบโซนสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นเลนี่บลูนะคะ หนึ่งต้น แล้วก็อันนู้นก็ เลนี่บลูนะคะ อันนี้ก็สีม่วงค่ะ อยากให้เป็นโซนสีม่วงนะคะเนี่ย เป็นพุ่มก็ได้กึ่งเลื้อยก็ได้นะคะ ถ้ามันกิ่งยาวเป็นเม็ดหรือเม็ดครึ่งแล้วก็เก็บไว้ไม่ต้องตัดค่ะ อันนี้ก็ออกม่วงๆหน่อย ชิริกุสึนะคะ หนึ่งต้น สองต้น พันธุ์เดียวกันค่ะ พันธุ์เดียวกัน อยากให้เป็นสีม่วงนะคะ โซนเนี้ย นะคะ มันจะม่วงหรือเปล่าไม่รู้ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ไม่โตไม่ไปไหนเลย สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ จริงๆไม่สั่งก็มีขายค่ะ ลองสั่งมาดู อยากให้เป็นสีม่วง ตอนนี้มันเล็กก็ไม่เป็นไร ถ้ามันโตขึ้นมาเดี๋ยวทำรั้วขึ้นมาก็ได้ค่ะ ไม่รีบนะคะ บรอกโคลีก็ติดแล้วนะคะ นี่ บรอกโคลี ปลูกให้หลานเล่น ติดแล้ว มีอยู่สามต้น บางทีเวลาหนูผัดข้าวหนูก็มาตัดเอาพวกนี้ไปไปใส่นะคะ เขาเรียกข้าวผัดบ้านนอกเหรอ ที่ใส่ซีอิ๊วดำอ่ะ แล้วก็เอาเนี้ยใช้แทนคะน้าได้ อร่อยค่ะ พวกนี้ก็แตกมาหมดแล้วนะคะ แตกมาหมดแล้ว ก็โอเคค่ะ กุหลาบนี่ไปเจอถูกๆ บางทีหนูก็ซื้อมานะคะ ซื้อมา อย่างต้นเนี้ย ซื้อมาเมื่อวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นั่นแหละค่ะ ปลูกใส่กระถางนะคะเนี่ย ยังไม่ได้มัดกิ่งนะคะ เพราะว่าเนี่ยยังไม่ได้มัดกิ่ง นี่ ซื้อมาใหม่นะคะเนี่ย เคาะดินเคาะอะไรออก แล้วก็เนี่ยซื้อมามันแตกแล้ว เนี่ยค่ะ สีแบบกาแฟกาแฟเหรอ ผสมนมผสมครีมอะไรอย่างเงี้ย บัตตะสโกจิ นี่ค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ นี่เป็นกุหลาบเลื้อย เห็นมันไม่แพงก็เลยซื้อมา แต่แตกตาดีงามมากค่ะ นี่ค่ะ ถ้าหนูไปเจอหนูก็จะซื้อมาไว้นะคะ ปลูกใส่กระถาง ถ้าปีนี้ ปีนี้ช่วงหน้าร้อนมันแตกตาแตกกิ่งใหญ่ๆยาวๆ ปีหน้าเราเอาไปลงดินหรือเอาไปเสริมต้นที่มันตายได้ค่ะ ในกระถางเนี่ย ลมแรงนะคะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวหนูจะไป ไปปลูกต้นนี้นั่นแล้วนะคะ ใช้เวลาหน่อย พูดเยอะละ ใช้เวลาหน่อยละ เสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ อืม เนี่ย เดี๋ยวพวกนี้ก็ดอกนะคะเนี่ย ไอ้ที่เขียวๆอยู่เนี่ย ขึ้นเองทุกปีนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆใครอยากได้ขอให้เลยนะคะเนี่ย เยอะเกินค่ะ มันเบียดกัน เยอะเกิน ตอนแรกก็เก็บจากข้างทางหรือขโมยจากข้างทางมานั่นแหละค่ะ ที่มันอยู่ใต้โคนต้นไม้อะ เวลาเราไปเดินหนูก็ไปขุดมาปลูก นิดเดียวเองนะคะ ประมาณสิบต้นได้หนูเอามาปลูก ผ่านไปหลายปี เต็มสวนหนูตอนนี้ หนูก็ขยายไปเรื่อย ชอบดอกไม้เล็กๆนะคะ เราก็ไม่ต้องลงทุน แบบมันออกดอกมันทุกปีอะ อืม ติดใบแล้วค่ะ ติดใบแล้ว เห็นแล้วก็ จริงๆแล้วหนูต้องเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งนะคะ ต้องเริ่มใส่ปุ๋ย แต่ทีเนี้ยฝนมันตกบ่อยเดือนนี้ก็เลยยังไม่ได้ใส่นะคะ ถ้าบ้านเพื่อนๆพี่ๆคนไหนฝนมันไม่ตกบ่อยก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ยได้เลยนะคะ เนี่ย จริงๆเราต้องใส่ แต่ทีเนี้ยวันนี้มีแดดก็จริง พรุ่งนี้วันมะรืนฝนจะตกอีกก็เลยไม่ได้ใส่ เพราะถ้าใส่แล้วเดี๋ยวน้ำมันเซาะไปเสียดายนะคะ ก็เลยต้องรอให้ฝนหายก่อนถึงจะใส่ เริ่มใส่ปุ๋ยใส่วิตามินอะไรนั่นนู่นนี่ได้เลยค่ะ เพราะมันเริ่มแตกตาละ เดือนสามนะคะ เดือนหน้าจะฉีดยาค่ะ กันเพลี้ยไฟลายแดงนะคะ กันพวกเชื้อลงเชื้อรา เดือนหน้า แนะนำให้ใส่ปุ๋ยได้เลยนะคะ มีวิตามินอะไร ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอกอะไรก็ใส่ไปค่ะ ช่วงนี้ใส่ได้เลยนะคะ ของหนู หนูอยากใส่นะคะ เดือนนี้อยากใส่ เดี๋ยวฝนมันตกบ่อยก็เลยไม่ได้ใส่ เนี่ย อันนี้ก็เกิดเองง่ายง่ายค่ะเนี่ย ที่บ้านเราก็มีเนี่ย พอดอกมันร่วงมันก็เกิดเอง นี่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ มันจะอยู่ตรงโน้นต้นหนึ่ง ตรงนี้ต้นหนึ่ง หนูก็ปล่อยมันไปค่ะ แต่ปลูกต้นเดียวนะ แต่ต้นใหญ่ขยาย ขยายแบบต้นเดียวเนี่ยใหญ่มาก เห็นไหมคะ มีเหลืองกับม่วงก็ไปกันได้อยู่นะ นี่ค่ะ ถ้าบ้านไหนที่แบบมีที่กว้างก็คงจะดีนะคะ ทำเป็นโซนแบบสีม่วงสีเหลืองสีแดงสีขาว แต่บ้านหนูมันพื้นที่ พื้นที่เราแคบค่ะ ชอบอะไรก็ปลูกไปค่ะ และอะไรที่ไม่ต้องลงทุนเยอะ ลงทุนมากแล้วก็ปลูกได้ก็ดีนะคะ เพราะไม่ต้องเสียตังค์บ่อย อันนี้ของเดวิสนะคะ สองต้นเนี่ย มุมนี้แดดดีที่สุดแล้วค่ะ ก็เลยเอามาตั้งไว้ ของเดวิสค่ะ เดี๋ยวต่อไปซื้อเดวิสมาจะเอาป้ายนี้ไว้ทุกต้นเลย <laughs> สีขาวกับชมพูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลงมือกันเลยนะคะ เสียเวลา อย่าเสียเวลา นะ ของใช้สำหรับกุหลาบนี่ซื้อเจอ เจอก็ซื้อมาไว้ค่ะ ซื้อมาเก็บไว้ วันนี้ไม่ได้ใช้วันหน้าก็อาจจะได้ใช้นะคะ ไม่เสียหายหรอกค่ะ ของพวกนี้ก็ส่วนมากแฟนจะเป็นคนจ่ายให้นะคะ นางจะจ่ายให้ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเสร็จงานแล้วมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากติดตามกุหลาบบ้านกุลด้วยค่ะ ขยะขยะค่ะ